เอามาตามต่ออีกเนาะเลขรัฐบาลไทยเฮาเนาะวันที่หนึ่งเดือนธันวานะพี่เขาวางไว้ที่สี่กับเจ็ดได้สี่ได้วิ่งรูดได้สี่กับเจ็ดนี่นะเพราะว่าตัวนั้นมันได้หนึ่งสองห้าเด้หนึ่งสองห้าอาจจะมาสองตัวล่างซื้อสุดก่อนนะนะมันก็ได้สองตัวล่างเลยเลยบ้านเลขสามตัวนี่หนึ่งสองห้ามีเปอร์เซ็นต์สูงที่สิมาล่างเพื่อที่มาสามตัวหนึ่งสองห้าห้าสองหนึ่งห้าเสียเลขสามตัวมันจะมาได้เด้เอากับผสมกันกับสี่กับเจ็ดแหละสองตัวบนล่างอยู่นี่แหละหรือสามตัวพร้อมก็เบิ่งใส่เลขเด่นเท่านี้ละตัวเจาะตัวยังเอาตามนี่ละเอาซี่โศกมันน้ำกันเด้อเฮงๆปังๆแนวทางแนวทางครับผมโศกมันโศกมัน